สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ซื้อหยังวะคนหลายแถวว่าร้านนี่
คนพิเศษ
แตกแซวๆอยู่เจ้าจะไปไส
พอดีคอยเลิก
ฮะสิไปไส
ไปใช่ก็ไปแล้วคนใหญ่แหละ
เอามากินหำเอาไทย
บ่ได้เอา เอามาทำครับ
ใครอยากได้หยังก็ซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อ
มันบานเลยเอาได้
ฮะไก่ไก่ไก่
จอบเจ้าจอบแรง ไปกินข้าวเด้อ
เอาว่าจังไรผัวบุญธรรม
หืม
โอ้ยผัวบุญธรรมเนี่ย
เอาให้ได้เอาลูกให้ได้จ้าจ้ายิ้มสวยๆก่อนยิ้มหวานก่อนเอ๊ะ กัดเลยป่ะนี่นะ
อย่ากัดได้ลูก
กัดเลยก็น่า ท่านได้ล่างเด้อนะ
ยังบ่ได้ล้างเลยนะ ชิมกินได้อยู่
เบิ่งหนูสิชิม
มีหยังอันนี้
เช้าไล่เอาแล้วเหรอแล้วใช้คือบ่มีตัวชิม
โอ้ก็หยิบไปเป็นตัว
คอยสิชิมเป็นตูแท้ปลาหมึก
ตัดเอาเด้นะกรรไกรก็มี
เช้าเต็มเช้าเต็มมาลองมึงใช้น้ำจิ้มนะ
ไม่ได้ได้หมอ
คุณกับพี่กระดองเขาไม่เห็นขายแบบนี้ข่อยบ่ได้ขายก็แซ่ไว้ละหลายมื้อ
เราไว้ตู้เย็นเถิง
โอ้เชไปสลักตู้เย็นเมื่อวานก็เลยเอาออกมา
แซ่บบ่ฮะ
อย่าเอาไก่หลายเบื่อดิ
แก้มจ๋า
จ้า
แก้มจ๋า
จ้า
แก้มจ๋า
จ้า
จ๋าคอยหาแม่ใหญ่เด้อฮะคอยหาแม่ใหญ่เด้อน่ะ
บ่เสียมันบ่ได้เสีย
เพิ่นบ่เห็นแม่ใหญ่เด้อบ่เห็นแม่ใหญ่เด้อฮะจ๊ะ
สิกินหยัง
ไปจ๊ะเพิ่นบ่เห็นแม่ใหญ่
พูดยายเพิ่นก็ไป
แช่ไว้เหิงพวกมัน
น้ำจิ้ม
เอาละจ้าพ่อค้า
โอ้
ตำจ้าส้มตำ
อ่า
ไก่สิบบาทข้าวเหนียวสิบบาท
ปิ้งไก่พี่น้อง
ครับผม
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ ขอจะกินยังบัด ย่างไปย่างมากว่าจะคือได้หลายแต่นาง
ได้มากระทันใหญ่ผู้ใด
นางอันนี้ได้ จะได้กระทันใหญ่เหรอ กินยังเนาะกินลูกชิ้นบ่เนาะ
มีบ่แซ่บ เปลือกข้าวมันแซ่บนี่นะ เอาไว้จังได๋ผัวบุญธรรม อืม
อืม
ผัวบุญธรรมเนี่ย สิบบาท เออ
จ่ายไปแล้ว
กับเขายังบ่ได้เลย
เอายังวะ
เราอยากหยังบอกมาติล่ะสิหาให้
อยากไหมค่า
นั่น คิดดีแล้วจะบอก
เออเออ
ครบแล้วเนาะ
เลิกแล้วเราเลิกแล้ว
เอาหยัง
มาคนมือบ่ได้ยังดอกมา
จักบาท
หาจักไม้
ฮะ
จักไม้
ไม่หนึ่ง
เอาไม้หนึงเอาเขาบ่
เอาอีกใบหนึ่ง
เอาอีกไม้หนึงเป็นสองเป็นสาว สาวยืดสาวใหญ่
ฮะยี่สิบบ่ได้บ่
อ่ะอ่ะได้ก็ได้รถไถเลยสนะ
นั่น
แม่ฟ้าบ่ทอนเลยเนี่ยเอามา
ยี่สิบก็ได้ลดลดลด
โน่นโน่นโน่นเขาขายอันเนี่ย
ยัง
เขาขายที่นอน นอนได้สี่คน
นอนได้สี่คน เออเตอ
มันนอนได้สี่คนน่ะ
ฟ้าเห็นยังกับฝุ่นบ่ค่าบ่ดิเออบอกดิ
ลองลองกองจักบาทลองกองบ่คันซื้อนะบ่แซ่บบ่คัน
ลองกองลำไย
ไม่หนูหนูไม่อยากหรอกหนูเอาของ
อย่าว่าไทยไรนักอายเขา
ฮะ
ไอ้แดนนักอายเขาอย่าว่าไทยไร
บ่ได้เดียวข้าวอีก
ฮะ
กินอยู่บ่เอามาแม่แท้
มากินแนวข้าวนะ
กินผู้ใดได้กินมาก
มามา
มาที่เลี้ยงคนละหน่วยละหน่วย
เอาบ่
เอามาใหญ่ๆนี่ติ
ว้ายของฟรีเลยกินแล้วนะ
มาใหญ่ๆแน่
ว้ายพุ่นของเพิ่นรออยู่พุ่นเจ้า
เอามาไงบอก
เอาดี
เอามานี่เอาเอาทองมา
ๆอันนี้รับปากให้กินนะ
เอามามาก่อน
กินกระเทียมมาอยู่ในข้างใต้นั่นนั่นใต้รถ
พาวพาวพาว
อานาบุญตาเด้อ
ไอ้บุญตา ไม่ได้เชื่อบุญตา นี่อ่อนตายละ
เอาบักพีโคนมาเด้อ
เมื่อแล้วบ่
กินบ่พีโคนมาเด้อ
โอเคนั่งมือน
มือนั่นก็ซื้อนั่นมาโชว์
เอานั่งจะขึ้นมาก่อนประมาณคนให้สามหน่วย
เตะเอาลูก
แก่โพดว่ะตัวนี้
เตะจังไหนหวานหวาน
หวานโอ้โอเคแปลว่าบ่ได้เสียสามหน่วย
แก่แก่
เอาของเพิ่นเป็นจักบาทเป็นสามสิบบาทเนาะบักกระเซียวอันหนึงบ่
เก๋
เอานั่ง
เก๋อยู่ไซโก้
เดี๋ยวพอดีเอาลูกนี้ให้เจ้าลูกหนึงอันนี้น่องมันเอาเจ้าไปพากินเองนี่เฮียนโอเคเอาอีกว่ายัน
อืม
พาผู้ใดพาไปเตะแล้วก็ลุยน้ำ
เอา
มันม่วนบ่
ม่วน
โอ้
มันน้ำหลายหลายเลยเนี่ย
หัวไอ้น้ำท่วมสะพานเมื่อวานนี่
น้ำท่วมแห้งอยู่หั่น
ใช้สาวจะได้ยัง